สวัสดีทักทายกันยามมื้อแลงครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อผู้ใหญ่มันมาใส่
งานนี้เพิ่งบิน
ใส่ไซครับผม มาเบิ่งวิธีการใส่ไซแบบหมานๆ ครับ ว่าใส่กันแบบใดครับพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ วิธีใส่ไซแบบหมานครับ เขาใส่กันแบบใดครับพี่น้อง เบิ่ง วิธีการใส่แบบบกเลยแล้ววะ ปลามันนี่ช่วงนี้ล่มครับพี่น้อง ปลามันบืนครับ ข้างใต้ก็เอาแนวฮองไว้ครับพี่น้อง เอาแนวฮองเป็นแล้วก็ใส่ นี่ครับวิธีการ
เอาสองปอง
เอาสองปอง แล้วก็เอาปกไว้ครับ
ด้านหน้าครับ
ขนาดโปะไว้หนาส่ำนี้ยังบ่อยู่ครับพี่น้อง <laughs> ยามคืนนี่เสียงหมาเห่านอนก็บ่ได้
บ่ได้นอนดอก
จักไฟมาแต่ทางใดแน่ เป็นมุนๆ
บ่ได้นอนดอก
นี่ครับพี่น้อง ปกไว้ครับ กันหมา กันหมาแมวมา มันเห็นปลา เหมือนปลาเขา มันเห็นปลาบ่ได้ครับ มันสิมากัดแทะครับ
ของใหม่ก็เลยบ่ได้ใส่บัด
ของใหม่เอามาก็บ่ได้ใส่นี่ครับพี่น้อง วิธีการใส่เรียบร้อย เบิ่ง คันคนเอียวผ่านไปผ่านมาบ่สังเกตดีๆ ก็บ่ฮู้ครับ นึกว่าเป็นเหอะไม้ อันนี้สานมาแล้วใหม่ๆ เลยครับนี่ มื้อหนึ่งนี่สานแล้วเลยนะครับ ฝีมือแฮงเลยเพิ่น นี่ ใช้เวลาบ่ฮอดมื้อครับพี่น้องนี่ ทั้งจักทั้งสานเลย จักไปนำสานไปนำ มื้อเดียว สุดยอด เบิ่ง คันตั้งใจสานอีหลีนี่ มื้อหนึ่งคือสิได้หลายลันอยู่ สุดยอด มีการเบิ่ง ต้องคนฝีมือละเอียดแฮงเลย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งวิธีการเบิ่งลายครับ วิธีการ อันนี้แบบด่วน <laughs> สานแล้วสิมาใส่ครับ อันเก่ายังอยู่ เบิ่งปลามัน นี่ปลามันสิเข้าหม่องนี้ครับ นี่สิเข้าฮูนี่นะครับ สุดยอด บรรยากาศยามมื้อแลง นี่ สุดยอดกับบรรยากาศยามมื้อแลง ตัวนี้สิไปใส่ทางใดตัวนี้ ใส่ทางเทิงครับผม ช่วงนี้ลมมาแล้วครับ ปลาบืนพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะ ลมวอยๆ ครับ ลมวอยๆ เฮ็ดให้ปลามันบืนครับผม
ลมวอยๆ พออยู่นี่บ่ได้นอนมานี่ หมาเห่า
บรรยากาศยามมื้อแลง ทุ่งนา
หมาเห่าบ่ได้นอนดอกมื้อนี้
<laughs> มื้อนี้ลมแฮงอยู่เลย ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม กับบรรยากาศทุ่งนา วิธีใส่ไซแบบหมานๆ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ